สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 26 กันยายนนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกเพชรยินดีคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงเรื่องของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับมีหลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปนและฟุตบอลถ้วยใบเล็กของประเทศทวีปยุโรปก็เป็นในด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับไฮไลท์จะเป็นการเจอกันระหว่างทางนะครับเจ้าหมาป่าแห่งกรุงโรม AS โรม่านะครับก็จะเปิดบ้านนะครับรับมือครับกับทางแอตเลติกบิลเบายอดทีมแกร่งประเทศสเปนนะครับซึ่งผมเมธาก็วิเคราะห์วิจารณ์2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีนะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์นะครับในด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นแรงใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของกลุ่มลายเสียงมวยนะครับและด้านของกลุ่มลายราคาพิมพ์กลุ่มข้อมูลมวยและกลุ่มฟุตบอลครับดูได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างสำหรับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเมธารอท่านอยู่นะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับค่ำคืนนี้กันเลยนะครับทั้ง10คู่นะครับคู่แรกครับศึกเพชรยินดีวันนี้นะครับมวยทำการชกในช่วงเวลานะครับ 18:00 น.เป็นต้นไปคู่แรกนะครับเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงเจอกับทางเจ้าวันมีชัยครับ TKD มวยไทยยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด102ปอนด์ครับในด้านของทางเพชรพอใจนี่มาลดไป 0.2 ครับส่วนทางเจ้าวันมีชัยลดไป 1.5 ครับราคาเลทเปิดให้ดังทางเจ้านะครับเพชรพอใจต่อที่ราคา 11.8 นะครับทางเพชรพอใจเป็นมวยเพศฝีมือครบเครื่องอีกสมองมวยหลากหลายส่วนทางเจ้านะครับมุมน้ำเงินวันมีชัยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีนะครับมวยคู่ที่ส่วนตัวผมเมธาผมรักผมชอบทางเจ้าเพชรพอใจคู่หนึ่งนะครับคู่ที่2ครับเทพเอเชียนะครับบ่วงแสนไฟคลับครับวันนี้เจอกับทางเจ้านะครับทรงเดชนะครับเพชรนาคามวยคู่นี้เจอกันพิกัด116ปอนด์นะครับทางเจ้าครับเทพเอเชียนี่ก็ลดน้ำหนักไป 2.1 นะถือว่าลดเยอะส่วนทางเจ้าทรงเดชก็ มาเท่าพิกัดนะครับ มวยคู่นี้ราคาเลยเปิดทางเพชรเอเชียต่อ 19 นะครับ ในด้านของมวยคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมเมธาครับ ผมชอบในด้านของมวยเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีดี คือทางเจ้าทรงเดชนะครับ คู่ที่2นะครับ คู่ที่3ครับเพชรสองเรราไวมวยไทยเจอกับทางเจ้าหนึ่งอำนาจอึ้งอุบลครับ มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 121 ปอนด์นะครับ ทางเจ้าเพชรสองเรลดไป 2.1 ถือว่าลดเยอะนะ ส่วนทางเจ้าหนึ่งอำนาจมาเท่าพิกัดนะครับ มวยคู่นี้ผมชอบไปด้านของทางเจ้าหนึ่งอำนาจครับ ไปด้านของมวยคู่ที่3นะครับ และคู่ที่4ครับไปด้านของวันนี้นะครับ มังกรเพชรนะครับ ในด้านของคู่ที่ 4 วันนี้นะครับซุปเปอร์บอลนะครับ ในด้านของทางคู่ที่ 4 วันนี้ครับมังกรเพชรนี่ก็ได้เจอกับทางเจ้าครับก้องบุรพานะครับทิพท่าไม้ครับมวยคู่นี้มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์นี่ก็มาน้ำหนักเลยครับ111.5 ลดไป 0.5 ทางก้องบุรพาก็ลดไป 0.1 นะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับผมรักผมชอบทางเจ้านะครับมังกรเพชรนะครับผมรักผมชอบทางเจ้ามังกรเพชรครับไปด้านของมวยคู่ที่ 4 วันนี้นะครับและคู่ที่5ครับไปด้านของวันนี้เจริญเงินนะครับบุญลานามวยไทยเจอกับทางเจ้าเพชรอลังการนะครับในคุ้งลงน้ำแข็งครับมวยคู่นี้ครับคู่ขี้สูสีนะครับส่วนตัวนี้ผมชอบทางเพชรอลังการได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่านะครับแล้วคู่ต่อมาเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับทางเจ้าขุนสยามครับสิทธิ์สอทอนะครับนิกรครับมวยคู่นี้ครับฝีมืออยู่ทางเจ้าเดชชัยยาเพชรเขาในเหนียวแน่นอยู่ทางเจ้ามุมน้ำเงินครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าครับขุนสยามครับเป็นนั่นของมวยคู่ที่5นะครับและคู่ที่ 6 วันนี้ครับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เจอกับทางเจ้าเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชมวยคู่นี้ครับสูงยาวใหญ่นะครับประเภทหุ่นม้าเทศนะครับทางเจ้ากัปตันทีมส่วนทางเจ้าเพชรบึงกาฬก็ฝีมือครบเครื่องแต่วันนี้เล็กกว่านะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบเล็กพริกขี้หนูคือทางเจ้าเพชรบึงกาฬนะครับและคู่ต่อมาครับเพชรไทยแลนด์นะครับอจิตรเกษมเจอกับทางบุญหลงคลองหลวงบุรีสอดมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 123 ปอนด์นะครับทางเจ้าครับเพชรไทยแลนด์นี่เข่าในเหนียวแน่นครับส่วนทางเจ้าบุญหลงรุ่นพี่ขลุ่มมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กนะครับมวยคู่นี้ครับผมชอบทางเพชรไทยแลนด์นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับขวัญใจครับเกียรติชัยยุทธเจอกับทางเจ้าถังแดงปอนิพนธ์พันธ์นะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 101 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าถังแดงนะครับวันนี้นะครับในด้านของมวยวันนี้ทั้ง 10 คู่ผมเมธาก็แจ้งข้อมูลให้แล้วเดี๋ยวช่วงที่ 2 เจอกันใหม่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศสำหรับวันนี้สวัสดีครับ